ครับอ้าย
ร้านปิดยังครับ
ยังครับ เฮ็ดหยังอ้าย
อันมาโหลดหน้าครับ โหลดหน้านิ้วครึ่งครับ กับพับซุ้มล้อ
โอ้
กับย้ายมุมเนี่ย
ใช้เวลาโดนอยู่เด้ อ้ายฟ้าวบ่ มื้ออื่นปิดครับ ร้านปิดทุกวันอาทิตย์ อ้ายจำกัดเวลาบ่
บ่ครับ
แต่ก็เดิกเติบอยู่เด้ เจียสิแล้ว แม่น
เดี๋ยวผมโทรถามเจ้าของก่อนนะว่าอ้ายผมให้มา
โอเค ครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 4 ถึง 5 ชั่วโมงอยู่ แม่น ถ้าอ้ายสิเฮ็ดก็เฮ็ดได้ แต่ว่าหั้งดึก ครับ ครับอ้าย แอบให้ผมก่อนก็ได้เด้ออ้าย
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างปายนะครับ ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับ พบกับโตโยต้ารีโว่นะครับ ป้ายแดงนะครับผม ป้ายแดง ป้ายแดงนะครับผม มาจัดชุดนะครับ ก็เป็นโหลดหน้านะครับผม ด้วยสตรัทปรับเกลียวนะครับผม เป็นโหลดหน้า 1 นิ้วนะครับ พร้อมพับซุ้มนะครับ พับซุ้ม เดี๋ยวช่างปายกำลังดำเนินการนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้ากัน นะครับ ตอนนี้ก็ช่างเลิมก็ได้ถอดโช้คเดิมนะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ เดิมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราสิเคลียร์นะครับ ออกนะครับ เคลียร์แป้นเดิมออกนะครับผม เพื่อที่ได้ใส่สตรัทได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวหาชมว่าทรงสิออกมาหล่อส่ำไหน โอเคครับผม นะครับผม ตอนนี้ก็ประกอบชุดโช้คหน้านะครับ เป็นสตรัทปรับเกลียวนะครับ โหลดให้ 1 นิ้วนะครับผม ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาออกไปประกอบใส่ตัวรถนะครับผม นี่นะครับ สตรัทมันสิมาแทนตัวแป้นเดิมนะครับ ปกติแป้นเดิมที่อยู่นี่นะครับ ของเดิมเชื่อมมานะครับ ตัดออกให้นะครับ แล้วก็ใส่สตรัทเข้าไปนะครับ ปรับเกลียวได้นะครับ โหลดได้นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวประกอบใส่รถครับผม
นี่นะครับ หลังจากที่พับเสร็จนะครับ จะเก็บงาน นี่นะครับ พับซุ้มล้อรีโว่นะครับ ก็มีเพิ่มเติมนะครับ งัดเลาะไอ้เต้ากันกระแทกบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเจียเก็บทำสีให้นะครับ นี่ครับ สำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ งานพับซุ้มล้อนะครับ ก็จะเนียนๆให้แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรีโว่นะครับ ก็จะพับยากแหน่จักหน่อยนะครับ ใช้เวลา ถ้าเป็นรีโว่ ถ้าเป็นพวกออลนิวนะครับ ก็จะพับง่าย ใช้เวลาบ่โดนนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บงานนะครับผม
นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับโตโยต้ารีโว่นะครับผม โหลดหน้า 1 นิ้ว แล้วก็มีพับซุ้มนะครับผม ตอนนี้ให้ทีมงานช่างกำลังย่ำล้อนะครับ กะค่ำเลยนะครับผม ใช้เวลาอยู่นะครับ เพราะว่าพับซุ้มนะครับ กะตกไปทุ่มกว่านะครับผม ทรงที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ โหลดหน้า 1 นิ้วนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมเหลืออยู่ 4 นิ้วสอดนะครับผมเวลาบรรทุกไปหนากะจีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับกะจีพอดีในเวลาการขับขี่เข้านะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวถอยรถลงนะครับส่งงานลูกค้านะครับผมโอเคครับ นะครับผมก็ส่งงานนะครับผมรีโวนะครับโหลดหน้า 1 นิ้วนะครับผมแล้วก็เป็นพับซุ้มเนาะก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับในการเรื่องพับซุ้มใหญ่หูแหนบนะครับทางร้านก็รับเฮ็ดนะครับโหลดพวกลงพวกโหลดนะครับสำหรับ เดือน กันยายน แน่นอนเดือนนี้เนาะสำหรับเดือนกันยายนนะครับก็ยังมีโปรชุดโหลดอยู่นะครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ ลองเข้ามาสอบถามได้นะครับร้านตั้งอยู่ข้างตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับแล้วก็ ทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0952322655 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับผม